รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
To be professional.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ To be Professional ค่ะ รายการที่อัดแน่นไปด้วยเนื้อหาสาระและความบันเทิงครบครันที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดแม้แต่วินาทีเดียวนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในงานเปิดตัวแบรนด์ดังระดับโลกนะคะ ซึ่งมีชื่อเสียงมายาวนานมากนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ มีช็อปทั้งหมด สามร้อย ช็อปทั่วโลกแล้ว และวันนี้นะคะเป็นสาขาแรกของเมืองไทยค่ะ นั่นก็คือแบรนด์ดัง Tiffany and Co ค่ะ เป็นแบรนด์อัญมณีและเครื่องประดับที่มีชื่อเสียงระดับโลกค่ะ วันนี้ก็จัดงานเปิดตัวอย่างอลังการหรูหรามากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในวันนี้กันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างเหล่าเซเลบริตี้เสื้อผ้าหน้าผมจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ กับช่วง Fabulous Pro ค่ะ
ช่วง Fabulous Pro
ว้าวว้าวว้าวบอกได้คำเดียวนะครับว่าระรานตามมากจริงๆสำหรับงานเปิดตัวช็อป Tiffany and Co สาขาแรกของประเทศไทย ภายในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้มของเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ที่ยิ้มชื่นชมกับความงามเพชรชั้นเลิศที่ทาง Tiffany and Co ได้คัดสรรมาให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้เลือกชมเลือกซื้อกันตามอัธยาศัยกันเลยครับ แต่แม้ผมนี่อยากรู้เหลือเกินครับว่า ถ้าหากให้ทุกคนได้เปรียบตัวเองเป็นเพชรเม็ดเป้ง สักหนึ่งสีแล้วนั้น คุณจะเปรียบตัวเองเป็นเพชรสีอะไรกัน งั้นเราไปฟังคำตอบจากเหล่าเซเลบริตี้ภายในงานกันเลยดีกว่าครับผม
ถ้าเกิดว่าเปรียบตัวดิฉันเองเป็น diamond นะคะนี่เป็น diamond อยู่แล้วนะคะว่าชื่อใหม่ปีนี้มีชื่อว่า Diamond นะคะเป็นเพชรสีอะไรนะคะดิฉันคิดว่าตัวเองน่าจะเป็นเพชรสีชมพูค่ะ Pink Diamond นะคะเพราะว่านำมาซึ่งความสุขแล้วก็ความสดชื่นนะคะให้กับผู้คนทั่วๆไปเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเรามีความสุขโลกเราก็เป็นสีชมพูใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น Pink Diamond is Salini best friend ค่ะ
ขอเป็นเอ่อเพชรสีฟ้าค่ะค่ะ เพราะว่าสีฟ้าเป็นสีที่สดใส ท้องฟ้าสดใส เวลาเราเห็นอะไรที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเอ่อสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้หวานไปแต่ก็แบบทำให้เรามีความรู้สึกแจ่มใส
เอาเป็นสีของทิฟฟานี่กันละกันนะ เอาใจทิฟฟานี่หน่อยค่ะ
สมมุติสีที่ชอบดีกว่า อาจจะเป็นสีชมพูนะคะ คิดว่าเป็นสีชมพูเป็นสีที่อ่อนหวาน และก็เหมาะกับผู้หญิงค่ะ
ขอเลือกเป็นสีม่วงค่ะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองเอ่อเป็นคนมีหลายบุคลิก คือสีม่วงเป็นสีที่น่าค้นหา คือบางครั้งอาจจะเป็นอารมณ์นี้บางครั้งอาจจะเป็นอารมณ์นั้น และโดยส่วนตัวแล้วก็เป็นคนชอบสีม่วงด้วยค่ะ
คริสซี่ขอเป็นเพชรสีขาวนะคะ แต่ขอเป็นน้ำ เก้าสิบเก้า ละกัน เพราะว่าร้อยเนี่ยคงอาจจะยาก อาจจะดูพื้นๆ อาจจะดู basic basic แต่รู้สึกว่าแต่เราก็มีคุณค่าในตัวของเรานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ฉูดฉาด แต่เราก็อยู่กันนานๆ
ต้องบอกได้เลยนะครับว่าแต่ละคนก็ต่างมีความชอบและเหตุผลที่ดีกันทั้งนั้น แต่ถ้าเรามาวัดกันที่ขนาดล่ะครับ อยากรู้เหลือเกินว่า แต่ละคนนั้นจะกี่กะรัตกันนะ
โอ้โห ถ้านับเป็นกะรัตเหรอคะ
โอ้
โอ้โห มันยิ่งมากยิ่งดีสิคะ
โอ้โห โอ้ยากอ่ะ
อย่างน้อยก็ ยี่สิบ นะคะ
จะเอาน้อยๆได้ยังไงล่ะ อย่างน้อยก็ต้องสิบขึ้นไปล่ะค่ะ
ก็คงหลายกะรัตอยู่ <laughs> จริงๆ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบอะไรแบบว่า ค่อนข้างถ้าจะถ้าจะอะไรก็คือใหญ่ ๆ ไปเลย ใหญ่ ๆ ไปเลย
ห้าสิบกะรัตเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนนะคะ ต้องเห็นโดดเด่นเป็นสง่ากันอยู่แล้วเลยทีเดียวค่ะ
เอาแค่สองกะรัตสวยๆ เนาะอยู่กันนานๆ basic basic ใส่ได้ทุกวันนะคะ
มูลค่าเหรอคะ ถามว่ามูลค่าเนี่ย ไม่สามารถบอกได้ดีกว่านะคะ เพราะมูลค่ามีในตัวของมันเองอยู่แล้วค่ะ
งานนี้ต้องบอกได้เลยครับว่าไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ก็ล้วนแต่งดงามและเลอค่ากันทุกเม็ดเฮ้ยทุกคนกันเลยนะครับ ทีนี้เราไปดูกันต่อดีกว่าครับว่า แต่ละท่านนั้นคิดว่าเพชรมีส่วนช่วยในการส่งเสริมบุคลิกภาพกันอย่างไรบ้างครับ
อ่าค่ะแพรคิดว่าการที่เราผู้หญิงเราเนี่ยนะคะ หรือว่าตัวแพรเองเนี่ยได้สวมใส่เพชรเนี่ยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เสริมบุคลิกภาพของตัวเอง เพราะว่าเพชรก็คือความแข็งแกร่ง ซึ่งเปรียบเหมือนผู้หญิง ซึ่งมีความแข็งแกร่งดุจเพชรเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาใส่เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรามีความภาคภูมิใจ ใส่แล้วตัวมันจะยืดขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆเนี่ยนะคะเพชรเนี่ยนะคะมีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะคะเพราะหนึ่งก็คือว่านอกจากจะเสริมสง่าราศีนะคะให้กับผู้ที่สวมใส่แล้วเนี่ยนะคะเขาก็ยังมีพลังเนี่ยนะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะช่วยในการบำบัดรักษานะคะในเรื่องของความงามเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราเป็นศาสตร์เนี่ยถ้าเกิดในประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะสามารถช่วยในเรื่องของความอ่อนเยาว์นะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการบำบัดรักษาทำให้ผิวหน้าเนี่ยสวยได้ด้วยเหมือนกันนะคะขณะเดียวกันเนี่ยนะคะเครื่องสำอางบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะก็มีการผสมนะคะส่วนผสมที่เป็นของเพชรเนี่ยใส่เข้าไปในนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็คงจะมีความเชื่อนะคะที่ให้เกิดความสวยงามเกิดขึ้นแต่ผู้ที่ใช้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นส่วนผสมที่เป็นของแท้นะคะ
เพชรเนี่ยเอ่อให้ความสง่างามนะคะเสริมเสริมสร้างบุคลิกภาพก็คือทำให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถใส่กับยีนก็ได้ สามารถใส่กับชุดที่เป็นเดรสก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ความเก๋ก็ได้ แล้วก็ให้ความสง่างามก็ได้ก็ได้ในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นการใส่เพชรเนี่ยสามารถใส่ได้ทุกโอกาสค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ช่วงท้ายเช่นเคยนะคะกับช่วง Advice by นิชยาค่ะเนื่องจากงานวันนี้นะคะเป็นงานเกี่ยวกับอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับนะคะคำแนะนำจากตุ้มนะคะก็คือการเลือกของเครื่องประดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือพลอยเนี่ยเมื่อเราเตรียมเสื้อผ้าหน้าผมแล้วเนี่ยตัวอัญมณีเนี่ยก็ควรจะแมทช์กับเสื้อผ้าด้วยนะคะอย่างเช่นโทนถ้าเป็นโทนออกสีแดงสีชมพูก็ควรจะเป็นรูบี้หรือทับทิมแต่ถ้าเป็น sapphire ก็ควรจะออกไปทางสีฟ้าสีน้ำเงินหรือว่าถ้าเราไม่อยากจะฟุ่มเฟือยมากนะกับ สิ่งประดับเครื่องประดับ ที่มูลค่ามหาศาลเราอาจจะแบบเลือกสีกลางๆโดยใช้สีขาวนั่นก็คือเพชรหรือมุกนะคะซึ่งสองอย่างเนี่ยจะเข้าได้กับเสื้อผ้าทุกทุกแบบทุกสีนะคะแล้วอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเสื้อผ้าสีดำหรือว่าสีเบจอันนี้ก็สามารถเลือกได้กับอัญมณีทุกสีนะคะอันนี้ก็คือเคล็ดลับเล็กน้อยๆเกี่ยวกับเครื่องประดับอัญมณีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อเราเสริมสร้าง ทุกอย่างบนร่างกายเราแล้วเนี่ยให้สวยงามแล้วเนี่ยในการที่คุณออกงานสังคมเนี่ยคุณก็จะต้องมีคุณค่าทางจิตใจนะคะคุณต้องมีจิตใจที่ดีเพราะว่ามันจะบ่งบอกออกมาทางสายตาแล้วก็รอยยิ้มเมื่อเราได้ออกสังคมด้วยจิตใจที่ดีด้วยสายตาที่เป็นมิตรนะคะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีมันก็จะสง่างามในวงสังคมแล้วก็เป็นที่ยอมรับของผู้ที่เราพบเจอค่ะวันนี้ก็ขอฝากเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆไว้นะคะสำหรับงานวันนี้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะวันนี้ตุ้มดูหรูหรามากแล้วก็ดูสวยมากเพราะว่าเซตเป็น masterpiece จาก Tiffany and Co ค่ะซึ่งเป็นชิ้นเดียวนะคะที่มีมูลค่ามหาศาลมากชิ้นเดียวในโลกต้องขอขอบคุณ Tiffany and Co นะคะที่ทำวันนี้ให้ให้ตุ้มสวยมากเป็นพิเศษค่ะ
อือหือ หันไปเห็น Masterpiece Yellow Diamond ที่คอพี่ตุ้มแล้ว ผมนี่แทบอยากจะพุ่งเข้าไปปล้นเฮ้ย พุ่งเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยทีเดียวครับ และพอได้เห็นแล้วก็ต้องขอบอกเลยครับว่า งามงามสุดๆนะฮะ สมกับมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านกันเลยจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปพักเก็บเพชรกันก่อนที่ใครจะมาตีหัวดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับหนุ่มโต๊ดและช่วงต่อไปของรายการครับผม
To be professional. To be professional.
คุณผู้ชมยังคงอยู่ในรายการ To be Professional นะครับ กับช่วง Signature Studio
ช่วง Signature Studio
ช่วงที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับร้านทำผมที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เราจะไปดูกันว่าเขาเหล่านั้นมีทักษะมีสไตล์รวมถึงการบริหารจัดการอย่างไรบ้าง
มนุษย์ทุกคนเนี่ยนะฮะถ้าตราบใดที่ยังมีเส้นผมอยู่เนี่ยนะฮะ อาชีพช่างเสริมสวยเนี่ยไม่มีวันดับ มันจะเป็นอาชีพที่อยู่อย่างยั่งยืนได้ อันนี้แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเกิดความคิดที่ว่าในเมื่อมันต้องอยู่กับมนุษย์เราเนี่ยมันเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งทำไมเราเนี่ยไม่เข้าไปพัฒนาและพยายามทำให้ธุรกิจเนี้ยอยู่แบบยั่งยืนได้ เออเริ่มแรกเลยจริงๆเนี่ยนะฮะเอ่อยังไม่ทราบว่าตัวเอง ชอบอาชีพนี้ด้วยซ้ำไปนะครับเอ่อตอนประมาณปี สองพันห้าร้อย น่าจะเป็น ยี่สิบสอง นะฮะตอนนั้นก็เกือบสี่สิบปีผ่านมาแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยเราเป็นคนสำอางชอบเข้าร้านทำผมนะครับแล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าช่วงหนึ่งเนี่ยก็เอ่อเจ้าของร้านเนี่ยเขาถามว่าเอ่อคุณสมศักดิ์จะเซ้งร้านเขาไหมนะครับก็เราก็ เห็นว่าเมื่อเมื่อ สามสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยที่สยามเนี่ยนะฮะจะมีร้านทำผมผู้ชายเกิดขึ้นเยอะนะครับจะเป็นร้านอดุลแฮดูเรืองฤทธิ์เกตเลขาวิชัยเชวูอะไรพวกเนี้ย เราก็เกิดประเด็นที่ว่าพอดีเราเป็นลูกคนจีนที่บ้านทำโรงสี ก็เลยรู้สึกมีไอเดียว่า เอ๊ะ น่าสนใจนะอาชีพนี้ก็เลยบอกว่าอ่ะ ถ้าสนใจจะเซ้งร้านเขาเนี่ยก็ต้องไปเรียน นะฮะก็ก็เรียกว่าพูดง่ายๆว่าคืออยากได้มีใบอะไรดิโพลมามา มาแปะไว้เพื่อเพื่อให้รู้ว่าเราก็มีความองค์ความรู้ในเรื่องพวกนี้ เชื่อไหมตอนพี่พี่ไปเรียนวันแรกเนี่ย พี่พี่ยืนจน เขาเรียกอะไรไข่ดันบวมเลย เพราะว่า เราเราเป็นคน สบายมาตั้งแต่เด็ก ทีนี้การยืนทำผมเนี่ยมันมันต้องยืนทั้งวัน เรียกว่าแบบไม่เคยเลยก็ก็ก็รู้สึกว่าเออมันก็สนุกแล้วก็หวีผมไปเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราหวีได้ อาจารย์ก็ท่านก็ถามว่าเคยเรียนทำผมมาก่อนผมว่าไม่เคยไม่เคยยุ่งเรื่องพวกนี้เลยปรากฏว่า เออเราก็เลยมานั่งเข้าใจว่าเออเราคงจะมีพรสวรรค์เพราะว่าอยู่ๆเราเราหวีไปแล้วผมมันไปตามมือเรา ฉะนั้นพี่ก็เลยมีความ เข้าใจว่าอันนี้เป็นพรสวรรค์ ซึ่งซึ่งบางทีเราเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปหลังจากนั้นพอหลังจากนั้นเรารู้สึกว่าสนุกกับเขานะฮะเราก็ชอบมองเอ่อมองผู้หญิงมองผู้ชายทั่วๆไปว่าทำไมไม่ตัดผมอย่างนี้ทำไมไม่เปิดผมอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นอย่างนี้มาก็เลยก็เลยทำให้เราเรียนแล้วก็สนุกกับมันมาตลอด เสร็จสุดท้ายก็ไปเป็นครูสอนทำผม หลังจากนั้นก็ไปไปแข่งขันชิงแชมป์โลกนะฮะตอนนั้นเพิ่งเรียนจบใหม่ๆเผอิญช่วงนั้นเราเราเราเป็น พูดง่ายๆ status ของเราไม่ว่าจะด้านความรู้หรือว่าสถานภาพทางการเงินสมัยก่อนเนี่ยช่างทำผมเนี่ยที่เรียนคนเรียนทำผมเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ ฐานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาชีพเนี่ยนะครับก็แต่เผอิญเราพอจะมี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 ฐานะที่จะ support ตัวเองที่จะไปเมืองนอกได้ ก็เลยก็เลยไปไปแข่งขันจนกลับมาเนี่ยก็ไม่ได้เซ้งร้านนั้นหรอกตอนหลังเนี่ยเจ้าของร้านนั้นยังต้องมาเรียนกับเราด้วยซ้ำไปนะฮะกลับมาก็ไปเป็นช่างไปเป็นแชมป์ประเทศไทยมาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เนี่ยฮะเริ่มต้นจากการที่เป็นช่างทำผมนะครับต้องต้องบอกเลยว่าไม่ได้เริ่มมาจาก มาจากมาจาก สิ่งที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นแต่เริ่มมาจากเราไม่รู้ว่า เขาเรียกกิฟต์ของเราหรือพรสวรรค์ของเรามีฝังอยู่ในตัวนะต่อพอเรามาค้นพบตัวเราว่าเรามีเราก็เลยรักเขา ก่อนที่จะมาเป็นเจ้าของร้านเนี่ยก็ ฝึกมาเป็นแชมป์ประเทศไทยแชมป์เอเชียเป็นเป็นลูกจ้างอยู่นานมากนะครับจนจนถึงวันหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากจะทำร้านเองนะครับทีนั้นก็ไปปรึกษาเพื่อนก็คุยกันว่าเออเราจะใช้ชื่ออะไรในสมัยก่อนเนี่ยช่างทำผมก็จะใช้ชื่อตัวเองนึกออกไหมฮะว่าเป็นชื่อร้านนึกออกไหมว่าทีนี้เราก็มานั่งนึกเอ๊ใช้ชื่อสมศักดิ์บาร์เบอร์อุ้ยชื่อน่าเกลียดมากชื่อตัวเองเนี่ยนึกออกไหมว่าตัวเองนี่เป็นคนชื่อแต่ว่าจะเปลี่ยนชื่อต้องหลายทีเพราะรู้สึกว่าเชยมากแต่ก็โอเคไม่เปลี่ยนเพราะว่าพ่อแม่ให้มาก็ไม่เปลี่ยนนะครับทีนี้มีเพื่อนคนหนึ่งคุณกมลวิทย์ เสวตเสรณีซึ่งเป็นดีไซเนอร์ร้าน Yours เนี่ยนะเสียชีวิตไปแล้ว เพื่อนคนนี้ก็บอกพี่บอกว่านี่นามสกุลแกพอพอชลาชน ก็เลยเป็นที่มาของร้านชลาชนนะครับแล้วเริ่มแรกก็เราเริ่มที่ซอยทองหล่อนะฮะ เอ่อเป็นชื่อร้านชลาชน Hair Studio นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นของร้านชลาชน พี่เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย พี่ได้ได้ได้สมญานามว่าเป็นนักปฏิวัติซาลอน ในสมัยก่อนชลาชนเนี่ยเป็นคนปฏิวัติซาลอนเมืองไทย สมัยก่อนเนี่ยร้านทำผมเนี่ยไม่ค่อย renovate ไม่ค่อยพัฒนา เข้าไปเราจะเห็นว่าแถวเตียงสระ สกปรกมากนึกออกไหมครับหรือว่าช่างทำผมเนี่ยเวลาเอ่อเวลาได้เงินมาเนี่ยคือก็คือต้องเรียนให้ทราบว่าช่างทำผมเนี่ย ในเบสของช่างทำผมทั่วๆไปก็มาจากสถานภาพที่ไม่ค่อยคือแค่ว่าปากกัดตีนถีบอะนึกออกไหมทีนี้พอเวลาได้เงินเนี่ยเขาจะไม่พัฒนาร้านแต่จะเอาไปซื้อที่ซื้ออะไรก็แล้วแต่ซื้อสิ่งที่เขาอยากได้แต่ในบางทีเนี่ยเขาไม่มาพัฒนาร้านเลยทีนี้เผอิญพี่เนี่ยอย่างอย่างที่เรียนให้ทราบว่าพี่เดินทางต่างประเทศบ่อย พี่มองเห็นธุรกิจนี้และพี่ก็มองว่าเอ๊ะถ้าเรามาพัฒนาร้านทำผมให้บรรยากาศในร้านดีขึ้นนึกออกไหมฮะแล้วก็ การทำให้มันไฮยีนให้สะอาดมากขึ้นตอนนั้นเนี่ยพอชลาชนเปิดเนี่ยโอ้โหคนให้การตอบรับดีมากจนร้านทำผมทุกวันนี้เนี่ยก็ ทำตามอย่างเรา คืองานทุกงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานช่างทำผมหรืองานอะไรที่ใช้ฝีมือนะฮะ พี่ว่ามันต้องมาจาก passion นะจากจากความรุ่มหลงนะฮะแล้วก็ความแรงบันดาลใจที่เราอยากทำและอยากพัฒนานะฮะอย่างหนึ่งเนี่ยเราเราเราก็ต้องมีความจริงใจจริงจังและเจนจัดนี่เป็นสโลแกนของพี่ซึ่งหนึ่งเราต้องมีความจริงใจกับอาชีพสองต้องมีความจริงจังคือจริงใจไม่ได้ต้อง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 รักและต้องพัฒนาเขาให้ได้แล้วเจนจัดเนี่ยอาชีพช่างทำผมหรืออาชีพ skill เนี่ยต้องเจนจัดต้องทำซ้ำบ่อยๆถึงจะเก่ง
จริงจังจริงใจเจนจัดนะครับสามคำนี้จากดรสมศักดิ์นะครับผมเชื่อนะครับว่าหลายๆท่านที่กำลังชมรายการอยู่นะครับถ้าหากว่านำไปปรับใช้นะครับ เชื่อเลยครับว่าคุณผู้ชมนะครับก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นบุคคลแถวหน้าของสายอาชีพที่ท่านทำอยู่ได้เช่นกันนะครับ และช่วงหน้านะครับของทางรายการนะครับจะมีสิ่งใดน่าสนใจนะครับเดี๋ยวติดตามกันสักครู่เดียวครับ
คนไทยเนี่ยเก่งเรื่องผมเกล้ามากที่สุดนะครับมีผู้หญิงอยู่หนึ่งท่านในปี สองพันห้าร้อยแปด ที่ทำให้ชื่อเสียงของผู้หญิงไทยดังทั่วโลก
To be professional. To be professional.
กลับเข้าสู่รายการ To be PROfessional นะครับกับช่วง Born to be PROfessional
ช่วง Born to be PROfessional
และเช่นเดิมครับช่วงนี้คุณผู้ชมจะได้รับนะครับความรู้และเรื่องราวดีๆนะครับจากผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับนะครับการยอมรับจากวงการช่างผมไทยและต่างประเทศนะครับชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับดรสมศักดิ์ชลาชนครับ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าของเราเนี่ยก็ได้ได้เรียนภาษาอังกฤษจากแม่แอนนาตอนเด็กนะครับเสร็จแล้วพอโตขึ้นมาท่านก็รู้สึกว่าอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองศิวิไลนะครับก็มีการเอาวัฒนธรรมทางทางยุโรปเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับมีอยู่ทรงผมอยู่ทรงหนึ่งซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่รัชกาลที่ห้าเนี่ยครับคนไทยยังไม่รู้จักวิธีการตัดผมเลยนะครับแต่จะใช้วิธีการไว้ผมยาวนะครับแล้วก็ใช้ สมัยก่อนใช้น้ำมันตานีซึ่งซึ่งจริงมันน่าจะมาจากน้ำมันต้นกล้วยอะไรเงี้ยฮะเป็นเป็นหวีนะฮะให้เรียบง่ายพอท่านท่านมีพระราชดำริว่าอยากจะให้ สยามเป็นเมืองศรีวิไลก็มีการตัดผมทรงดอกกระทุ่มนะครับซึ่งดอกทรงดอกกระทุ่มเนี่ยนะครับก็ จริงๆต้นดอกกระทุ่มเนี่ยจะมีจริงๆนะครับแล้วก็ ทรงดอกกระทุ่มที่ว่าเนี่ยก็คือทรงแม่พลอยในสี่แผ่นดินนั่นเองนะครับจะเห็นว่าใน สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยละครเรื่องสี่แผ่นดินเนี่ยนะฮะหรือละครเรื่องแม่พลอยเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าทรงผมที่เป็นทรงดอกกระทุ่มก็คือทรงเสยนั่นเองนะครับ ทรงไล่ผมนั้นตอนนั้นในยุครัชกาลที่ห้าเนี่ยถือว่าเป็นการปฏิวัติทรงผมเลยคือทรงดอกกระทุ่มครับสมัยต่อมาก็คือเป็นสมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามตอนนั้นเป็นช่วงที่ เราเปลี่ยนการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์กลายเป็นระบบประชาธิปไตยเกิดขึ้นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยทางทางเมืองไทยเองก็เอาวัฒนธรรมทางยุโรปเกิดขึ้นนะฮะโดยที่เราจะได้ยินคำว่าการตัดผมทรงลาดประแตนนะฮะทรงมหาดไทยนั่นเองใส่เสื้อผ้าลาดประแตนแล้วก็ตัดผมทรงมหาดไทยแล้วก็วิวัฒนาการของเครื่องมือเครื่องไม้ในการทำผมก็เกิดขึ้นในช่วงนั้นเนี่ยนะฮะจะเป็นการที่ใช้เหล็กร้อนนะฮะเผาไฟแล้วก็ม้วนผมให้เป็นลอนเป็นโลนะครับก็มาจะจะมาตรงกับยุคสมัยของท่านจอมพลป.พิบูลสงครามถ้าตรงกับภาพยนตร์ไทยหรือในหนังก็คือหนังเรื่องปริศนานั่นเองนะครับยุคนั้นเนี่ยถ้าในในโลกเลยเนี่ยแฟชั่นที่ดังมากในยุคนั้นก็คือตรงกับมาริลินมอนโรนั่นเองนะครับรู้สึกจะเป็นปี สองสี่เจ็ดห้า นะครับช่วงนั้นเนี่ยก็วิวัฒนาการเริ่มเกิดขึ้นมีการดัดผมเขาเรียกว่าดัดร้อนนะฮะ สมัยสมัยนี้เขาเรียกว่าน้ำยาดัดเย็นนะครับดัดร้อนก็คือการใช้เหล็กร้อนเนี่ยไปอังไฟนะครับแล้วก็มีการ มาม้วนผมนะครับให้ผมเนี่ยเกิดเป็นลอนเกิดขึ้นนะครับคนไทยเนี่ยเก่งเรื่องผมเกล้ามากที่สุดนะครับมีผู้หญิงอยู่หนึ่งท่านในปี สองพันห้าร้อยแปด ที่ทำให้ชื่อเสียงของผู้หญิงไทยดังทั่วโลกก็คือคุณอภัสราหงสกุลนะครับได้เป็นนางงามจักรวาลแล้วก็เป็นผู้หญิงเอเชียคนแรกที่มีผมดำนะฮะในอยู่ภายใต้ท่ามกลางนางงามผมบลอนด์ทั้งหมดและได้เป็นนางงามจักรวาลและผมทรงที่ได้นั่นก็คือทรงสานตะกร้อนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเป็นเป็น signature ต้องบอกว่าเป็น signature ของทรงผมไทยซึ่งตอนนั้นเนี่ยช่างผมไทยเนี่ย เรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับอันนี้อันนี้ผมจะอดกล่าวไม่ได้เลยนะครับแล้วก็มีความประทับใจแล้วก็เทิดทูนพระองค์ท่านตลอดเวลา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ของเราเนี่ยก็เป็นอีกพระองค์หนึ่งที่เป็นควีนที่ถือว่าในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นควีนที่สวยที่สุดในโลกนะครับแล้ว ทรงผมของท่านก็จะเป็นทรงผมที่เป็นทรงผมลักษณะเกล้ามวย ในยุคนั้นเนี่ยในปี สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ย ประเทศไทยมีชื่อเสียงมากนะครับในคนในเอเชียเองเนี่ยยังต้องมาเรียน การเกล้าผมในทุกวันนี้เนี่ยช่างผมไทยก็ยังมีชื่อเสียงในการประดิษฐ์ทรงผมเกล้าอยู่เลยครับ ประชาชนเนี่ยทั่วไปเนี่ยก็จะทำผมเลียนแบบดารานะครับดาราที่เป็น เป็น image หรือเป็นไอดอลของคนทั่วไปในยุคนั้นดาราจะน้อยมากนะครับทรงผมที่หวือหวามากที่สุดนะฮะอีกทรงหนึ่งก็คือทรงเพชรรานะครับทรงทรงการม้วนหอยอยู่ข้างๆจอนะครับแล้วก็การประดิษฐ์ ผมที่เป็นผมลอนผมเคอร์พวกนี้นะครับผมพวกนี้เนี่ยก็ วัฒนธรรมแฟชั่นไทยเนี่ยก็จะกลายเป็นการ เขาเรียกว่าก๊อปปี้ดารานะฮะใช้เวลาเมื่อเวลาดูหนังสือดาราภาพยนตร์หรือดูหนังเนี่ยนะฮะประชาชนทั่วไปก็จะมีการทำทรงผมตามดาราสมัยก่อนนะครับตอนนั้นนี่ดังมากทรงเพชรราเนี่ยฮะหรือว่า ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าทรงหอยเพชรรานะครับเป็นม้วนเป็นหลอดเป็นเคออย่างเงี้ยครับ
สุดยอดเลยนะครับคุณผู้ชมกับวิวัฒนาการทรงผมไทยของเรานะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจติดตามเกี่ยวกับแฟชั่นทรงผมนะครับหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิชาชีพการทำผมนะครับก็อย่าลืมที่ติดตามชมรายการของเราด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมค่ะหวังว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมคงได้รับเนื้อหาสาระและก็ความเพลิดเพลินกันพอสมควรนะคะอย่าลืมติดตามรายการของเรานะคะทุกวันพุธเวลานี้ค่ะคือรายการ To be Professional นะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ